สวัสดีครับชาว G Member ทุกคนครับผมริทหมายเลขแปดครับริทเลือกเพลงเจ็ดวันที่ฉันเหงาของพี่บีเดอะสตาร์ครับ ก็ที่เลือกเพลงนี้เพราะว่า อ่าคือร้องเพลงเร็วมาเยอะแล้วก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศไปร้องเพลงช้าๆบ้างแต่ก็คือแล้วก็ไม่ได้ร้องแบบเป็นแบบเราจะไม่ได้ร้องออกมาให้แบบดูเศร้าไปเลยแล้วก็จะร้องให้แบบเป็นเปลี่ยนเพลงช้าให้แบบมีความสนุกสนานอยู่ในตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉันมีความฝัน
ก็เป็นส่วนหนึ่งครับก็ชอบเพลงของพี่บี้อยู่แล้วก็ก็เลยลองลองของพี่บี้ดูแล้วกัน คือเพลงที่เลือกไปเป็นเพลงช้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือเราเรื่องของการเต้นการอะไรก็คือลดลงไปแล้วก็เลยต้องน่าจะเป็นการเตรียมตัวของเรื่องของเกี่ยวกับเสียงร้องอะครับคือต้องต้องน่าจะน่า น่าจะเน้นหนักไปเรื่องร้องให้มันมากขึ้นแล้วก็มีลูกเล่นเกี่ยวกับการร้องเพลงให้มันมากขึ้นครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาคำคำชมอะไรเงี้ยมากดดันนะครับก็คือ อ่าเรียกว่าทำทำให้มันดีที่สุดก็พอแล้วครับก็คือ อ่าไม่ว่าเขาจะชมหรือว่าว่าเขาจะว่าเรายังไงก็แล้วก็เรียกว่าทำแบบทุกๆวีคให้ดีที่สุดดีกว่าเท่าที่เราจะทำได้คือถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเขายังว่าอยู่ก็ก็เอาเป็นว่าเอาไปกับปรับปรุงแก้ไขดีกว่าครับคือไม่ได้มาคิดมากกับเรื่องคำชมเท่าไหร่ครับคำชมคำว่าอะไรเงี้ยครับ ครับเสาร์นี้ก็เป็นเสาร์ที่สองของพวกเราทั้งแปดคนแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามติดตามด้วยนะครับพวกเราทั้งแปดคนนะครับก็คือใครที่สามารถมาดูที่สตูดิโอได้ก็อยากให้มาเชียร์กันเยอะๆนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มาไม่ได้ก็ฝากติดตามอยู่ที่ทางบ้านด้วยนะครับเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่ เห็นริทร้องเพลงหรือว่าเห็นริทโชว์แล้วชอบใจนะครับก็ยังไงก็โหวตมาได้นะครับหมายเลขแปดนะครับฝากด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ